สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับ แอดมินนะคะขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่านะคะที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณ จากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะสามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องค่ะ แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะแนวทางฮานอยมัดรวมนะคะ ของงวดก่อนนะคะแล้วค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะ แนวทางเข้าเฉพาะกิจนะคะ17แอดมินเจาะไม่เข้านะคะ42เข้าตัวเน้นตัวชอบให้นะคะแอดมินให้เด่น2นะคะ88ก็เข้านะคะเบิ้ลนะ81หลุดนะคะตารางกำลังวันเข้า81น้อยปกตินะคะ14ก็หลุดไปนะคะ97ก็หลุดนะคะ55เบิ้ลนะคะเข้านะคะ64หลุดนะคะสรุปแล้วนะคะเข้าน้อยเฉพาะกิจล่างพิเศษเข้าบนปกติหลุดบนล่างนะคะ PV ของเราก็เข้าบนนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมของวันนี้กันเลยนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี0มี7มี4มี6มี9แล้วก็มี1นะคะ แอดมินให้เด่นไปที่1นะคะเด่น1กับเด่น6นะคะ เด่น1นะคะก็จะเป็น14 17 19นะคะ16ตามได้นะคะ16คำนวณได้นะคะ สำหรับเด่น6นะคะก็จะมี60 64 69นะคะ สำหรับชุดกันนะคะก็จะมี27 30 90นะคะ ตามด้วย60เนาะโอ้ย60มีแล้วนะคะทุกคน61ก็มีแล้ว94กันเบิ้ลนะคะกันเบิ้ลก็จะมี11นะคะ66 44นะคะเบิ้ลไม่ค่อยมีแล้วนะคะวันนี้ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น19 64 27 30 แล้วก็จะเป็น 17 นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมปลูกต้นรัก ปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจนะคะคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า